สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Panisara Kamma นะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่อง PUMPING Lift Station นะคะ สถานีสูบน้ำเสียค่ะ บทบาทและความจำเป็นของสถานีสูบน้ำเสียนะคะ หน้าที่หลักนะคะจะเป็นสถานีสูบน้ำเสียเนี่ยจะมีหน้าที่ยกระดับของเหลว ที่มีระดับต่ำเกินไปให้มีระดับสูงเพียงพอแก่ความต้องการค่ะ เหตุผลที่ต้องมีนะคะคือ 1. ยกระดับน้ำให้ไหลด้วยรางหรือท่อเปิดต่อไปได้ในกรณีที่ท่อรวบรวมน้ำเสียอยู่ลึกเกินไปค่ะ 2. นะคะ ป้อนน้ำเสียเข้าสู่กระบวนการปรับปรุงคุณภาพน้ำ ประเภทการแบ่งนะคะ แบ่งตามเกณฑ์ที่ใช้ค่ะ เช่น ตามการก่อสร้างในที่สำเร็จรูปอย่างนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับปั๊มค่ะ ก็จะมีอัตราสูบ flow rate head หัวสูบ และสมการเบอร์นูลลี่ค่ะ แล้วก็จะมีประสิทธิภาพและพลังงาน เส้นโค้งลักษณะเครื่องสูบ และจุดใช้งาน NPSH และ Cavitation ส่วนสถานีสูบน้ำเสียนะคะ ก็จะมีประเภทและโครงสร้างสถานีสูบ การดักและการจัดการขยะ ประเภทเครื่องสูบที่ใช้กับน้ำเสีย แล้วก็จะเป็นประเภทการพิจารณาออกแบบค่ะ ต่อไปจะเป็นปั๊มพารามิเตอร์นะคะ อัตราสูบนะคะ flow rate ต่อคิวนะคะ ก็จะเป็นปริมาณน้ำที่เครื่องสูบสามารถสูบได้ใน 1 หน่วยเวลาค่ะ Head นะคะหัวสูบ H ก็จะเป็นพลังงานรวมที่เครื่องสูบจ่ายให้กับน้ำต่อหน่วยน้ำหนักนะคะ ก็จะประกอบด้วย Static Head ก็จะเป็นความสูงจริงที่ต้องยกน้ำ Friction Head นะคะ จะเป็นการสูญเสียพลังงานเนื่องจากแรงเสียดทานในท่อ แล้วก็ Velocity Head ก็จะเป็นพลังงานจลน์ของน้ำที่ปลายท่อจ่ายค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการคำนวณ head ด้วยสมการนะคะ ก็จะเป็นหลักการที่ใช้สมการเบอร์นูลลี่ค่ะ ก็จะคำนวณ head ที่ต้องการของเครื่องสูบ โดยพิจารณาสภาพพลังงานที่จุดดูดนะคะ suction และจุดจ่ายค่ะ ก็จะมี SPV ก็คือระดับความสูง ความดัน ความเร็ว ส่วน HP ก็คือ Head ของปั๊มที่ต้องการ HL คือ Head Loss การสูญเสียพลังงานรวมค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นประสิทธิภาพและพลังงาน Efficiency and Power นะคะกำลังรับน้ำนะคะ คือกำลังที่เครื่องสูบถ่ายทอดให้แก่น้ำค่ะ P ต่อไปก็จะเป็นสมการนะคะ ก็คือสมการนี้ก็คือน้ำหนักจำเพาะนะคะกำลังป้อนเข้าคือกำลังที่มอเตอร์นะคะจ่ายให้กับเพลาปั๊ม ประสิทธิภาพของเครื่องสูบนะคะ ก็คืออัตราส่วนของกำลังที่ส่งต่อกำลังที่ป้อนเข้าค่ะ ต่อไปจะเป็นเส้นโค้งลักษณะเครื่องสูบนะคะ นิยามนะคะ กราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง Head ประสิทธิภาพ และ Net Positive Suction Head ก็ NPSHR นะคะ เปรียบเทียบกับอัตราสูบ Q ที่ความเร็วรอบคงที่ การใช้งานนะคะ ใช้การเลือกเครื่องสูบที่เหมาะสมกับความต้องการของระบบ เส้นโค้งระบบและจุดใช้งานนะคะ เส้นโค้งระบบนะคะ ก็คือกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง Head ที่ระบบต้องการ Suction Head บวก Head Loss เปรียบเทียบกับ Flow Rate ค่ะ จุดที่ใช้นะคะก็คือจุดตัดระหว่างปั๊ม curve กับ System Curve ที่เป็นจุดเครื่องสูบทำงานจริงๆนะระบบนั้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นปัญหา Cavitation และ NPSH นะคะ NPSH นะคะคือความดันสมบูรณ์ที่จุดศูนย์กลางของใบพัดที่ต้องการที่ต้องมีเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด cavitation ค่ะ Cavitation นะคะคือปรากฏการณ์ที่น้ำกลายเป็นไอที่บริเวณความดันคือท่อดูดนะคะ และยุบตัวอย่างรวดเร็วที่บริเวณความดันสูงก็คือใบพัดทำให้เกิดเสียงดังการสั่นสะเทือนและความเสียหายต่อใบพัดค่ะ โครงสร้างและการเลือกใช้เครื่องสูบนะคะ ประเภทของสถานีสูบน้ำเสียตามการก่อสร้างนะคะ สถานีสูบแบบบ่อเปียกบ่อแห้งนะคะ ก็จะเป็น Dry well นะคะ จะเป็นส่วนติดตั้งเครื่องสูบและมอเตอร์ง่ายต่อการบำรุงรักษา ส่วน Wet well นะคะ ก็จะเป็นส่วนสำหรับเก็บรวบรวมน้ำเสียก่อนสูบ สถานีสูบแบบบ่อเปียกนะคะ ก็จะเป็นเครื่องสูบแบบจุ่มติดตั้งในบ่อเดียวกันกับน้ำเสีย โครงสร้างจะเรียบง่ายนะคะ ลดปัญหาเรื่องกลิ่นและการระบายอากาศใน Dry well นะคะ การดักและการกำจัดขยะในสถานีสูบ วัตถุประสงค์นะคะ ป้องกันไม่ให้เศษขยะและของแข็งขนาดใหญ่เข้าสู่เครื่องสูบและท่อค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีตะแกรงไว้ดักขยะขนาดใหญ่ แล้วก็เครื่องบดของแข็งที่ให้มีขนาดเล็กลงค่ะ ประเภทเครื่องสูบที่ใช้เป็นหลักนะคะ ก็จะมีปั๊มหัวโขงสำหรับสูบน้ำสะอาดและน้ำเสียทั่วไปมีประสิทธิภาพสูง ปั๊มชนิดแช่น้ำก็จะเป็นปั๊มหัวโขงที่มีมอเตอร์ปิดผนึกและติดตั้งจุ่มลงในบ่อเปียกโดยตรง นิยมใช้มากที่สุดในสถานีสูบน้ำเสีย เพราะไม่ต้องสร้าง dry well และก็ลดเสียงลดกลิ่นค่ะ ก็จะมีปั๊มแบบพิเศษสำหรับน้ำเสียนะคะ ก็จะเป็นปั๊มแบบสกรูใช้สำหรับยกน้ำขึ้นในระดับความสูงต่ำๆ แล้วก็ข้อดีก็จะไม่ค่อยอุดตันเหมาะกับการเปลี่ยนแปลงอัตราสูบ ก็จะมีปั๊มแบบยกลมทำงานโดยอัดลมลงไปผสมกับของเหลวค่ะ ข้อดีนะคะก็จะไม่มีส่วนเคลื่อนไหวหรือคือการสึกหรอน้อย ไม่มีปัญหาการอุดตัน แต่ข้อเสียนะคะจะมีประสิทธิภาพต่ำมากประมาณ 30% ไม่สามารถปรับลดอัตราสูบได้ ข้อพิจารณาในการออกแบบบ่อเปียกนะคะ ปริมาตรบ่อเปียกต้องคำนวณปริมาตรให้เหมาะสมเพื่อจำกัดจำนวนปั๊มครั้งที่ปั๊มต้องหยุดและเริ่มทำงานเพื่อยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ ส่วนอุปกรณ์นะคะ ลูกลอยหรือเซ็นเซอร์ควบคุมระดับน้ำเพื่อสั่งให้ปั๊มเริ่มหรือหยุดทำงานค่ะ ส่วนในการป้องกันกลิ่นและการระบายอากาศนะคะ ต้องมีการออกแบบระบบระบายอากาศที่ดี โดยเฉพาะในบ่อเปียกนะคะ เพื่อควบคุมก๊าซพิษ เช่น H2S นะคะ ก็คือจะมีกลิ่นเหม็น ต่อไปจะเป็นข้อมูลที่ต้องใช้ในการออกแบบสถานีสูบน้ำเสียนะคะ ก็จะมีข้อมูลอัตราการไหล อัตราการไหลสูงสุด peak flow อัตราไหลเฉลี่ย อัตราไหลต่ำสุด แล้วก็จะมีข้อมูล head static head ความสูงที่ต้องยกจริงนะคะ แล้วก็ head loss การสูญเสียในระบบท่อ แล้วก็จะมีข้อมูลสถานที่ระดับน้ำใต้ดิน ลักษณะทางธรณีวิทยา แล้วก็ขนาดที่ดินค่ะ ขอบคุณค่ะ